เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Limercoin ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้การแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาอีกแล้วสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ที่คนสามารถเล่นกันได้วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาซื้อเครื่องขุดบวกในเรื่องของการถอนกันนะเพื่อนๆนะก็ผมไม่ได้อัปเดตตัวของ Limercoin เลยนะครับพอผมเข้ามาอีกทีนึงเนี่ยผมก็มีตัวของ Dogecoin นะที่ปล่อยขุดไว้นะครับตัวของ Limercoin มาดีอย่างหนึ่งเราไม่ต้องมาโฟกัสในเรื่องของตัว Energy นะครับเหมือน Roller Coin นะ Roller Coin เนี่ยมันต้องมาดูในเรื่องของตัว Energy นะครับต่อวันนะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะแล้วก็โฆษณานี้เยอะมากล่าสุดผมลงคลิปไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ Roller Coin เพื่อนๆสามารถไปดูได้ตรงนี้นะครับผมเผลอเลยตลอดแล้วก็ลืมตลอดเลยนะโอเคนะครับสำหรับในเรื่องของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจัดเครื่องขุดนะครับเป็นเครื่องขุดตัวของ Deadpool นะครับก็ระยะเวลาวันที่สิบถึงวันที่สิบสองเหลือเวลาสองวันนะครับเครื่องขุดอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับถ้าตีเป็นดอลลาร์ก็คือ ห้าสิบสามจุดเจ็ด ดอลลาร์แหละเพื่อนๆโอเคนะครับก็ไม่ให้เสียเวลาเรากดซื้อนะมันเป็นเครื่อง Epic นะครับกำลังขุดได้อยู่ที่ สี่หมื่น เอ่อ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อย นะก็ ถือว่าแรงอยู่นะครับแรงเลยแหละมันก็ต้องแรงอยู่แล้วเนาะดูราคามันสินะครับอ่ะเรากดซื้อกันเลยดีกว่านะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยแหละมันไม่มีอะไรมากนะครับกดซื้อเสร็จก็ไปวางไว้ในชั้นนะครับนี่ก็คือผมก็มีเครื่องประมาณเนี้ย อ่าโอเคเครื่องมาแล้วนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปกำลังขุดเราจะเพิ่มขึ้นมาแบบโหดมากเลยเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะเห็น reward นะเห็นไหมครับอันนี้คือผมขุดได้แล้วนะครับก็คือ reward สิบนาทีเนี่ยจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะ อ่าลองเปรียบเทียบตัวของโดสดูโดสของเรานี่กำลังขุดจะไปหนึ่งร้อยล้านแล้วนะครับได้ได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นมานะแปลว่าน่าจะมีหลายๆคนเอ่อไม่ได้ขุดกันเยอะนะครับค่าดิฟมาเลยแบบว่าลดลง อ่ะโอเคนะเพื่อนๆก็ตามที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับผมมีเครื่องนึงเดี๋ยวเราเอาไปวางนะครับผมซื้อมาตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่ได้วางไว้ โอเคนะครับเพิ่มกำลังขุดขึ้นมาสักนิดนึงแล้วก็ตัวของ Daily นะครับอันนี้ก็กดเคมเอาก็ได้ใครที่มาเล่นเกมนี้ทุกวันเพื่อนๆน่าจะได้แข่งทัวร์นาเมนต์กันหลายๆคนอยู่นะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้มาแข่งเนี่ยก็อาจจะพลาด ตัวของทัวร์นาเมนต์ไปได้นะเอ่อเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูทัวร์นาเมนต์สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวทัวร์นาเมนต์น่าจะมีอยู่นะเออซุปแชมเปี้ยนนะครับน่าจะเป็นอาทิตย์ที่ เอ่อซีซั่นที่สิบเจ็ดแล้วนะครับโอ้โหก็มีแข่งทุกซีซั่นนะนะครับของรางวัลน่าจะให้เท่าเดิมอยู่ เอ่อที่หนึ่งใช่ไหมนี่ของผม ของผมอยู่ห้าสิบสองนะ เออห้าสิบสองนะครับก็เอ่อถือว่าติดกับเขาอยู่โอ้ยอีกนิดเดียวเอง <laughs> เออ ก็มันต้องติดอ่าเนี่ยมันต้องอยู่ในห้าสิบนะ ทำไมผมน้อยจังวะ เสียดาย เออน่าอีกแค่ผมห้าสิบสองเองอ่ะอีกสามวันนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องเล่นให้มันขยับเข้าไปสักนิดนึงให้มันได้สักเอ่อที่ผมอยากได้ ที่ rank หนึ่งเลยนะเออหนึ่งร้อยดอลเนี่ยนะครับก็ใครที่มีเวลาก็มาเล่นได้นะครับตัว point ก็จะคำนวณจากการเล่นเกมนะครับก็อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูหนึ่งเกมแล้วกันเกมนี้จะเป็นเกมที่เล่นง่ายที่สุดละ โอเคนะครับเนี่ยคือตรงนี้จะเป็นการได้ point ของตัวเกมเลย เล่นไปนะครับส่วนในเรื่องของการถอนเนี่ยผมลองจับระยะเวลาแล้วนะครับประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเพื่อนๆตัวของ Roller Coin เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือสมมติถ้าผมถอนตอนเนี้ยสองทุ่มอ่ะมันจะเข้าประมาณแปดโมงเก้าโมงพรุ่งนี้เช้าครับสำสำหรับตัวของ Roller Coin นะแต่ถ้าสำหรับตัวเนี้ยมันจะเข้าสองทุ่มอะครับสองทุ่มวันพรุ่งนี้ เออเอ้ยไม่ใช่ดิสมมติถ้า Roller Coin สิบสอง ชั่วโมงนะครับแต่ตัวของ Limer เออถูกแล้วนะครับ Limercoin ประมาณเอ่อยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดประมาณนี้นะครับช้าสุดก็คือเจ็ดสิบสองมีครั้งหนึ่งที่ช้ามากผมคิดว่าเกมอ่ะมันจะปิดไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันเหมือนมีโฆษณามาแปะข้างๆแล้วนะเออก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่เราได้สองร้อย point เห็นไหมเพื่อนๆแล้วเราก็จะได้ตัวของกำลังขุดเออมีคนถามเรื่องของกำลังขุดเยอะมากนะครับกำลังขุดต่อวันเนี่ยคือได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนี่เขาเขียนบอกอยู่ก็คือสมมติถ้าผมเล่นวันนี้สองทุ่มมันก็จะหมดสองทุ่มวันพรุ่งนี้นะครับมันก็จะหายไปนะแต่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้กำลังขุดเท่านี้เลยนะครับเท่ากับเพื่อนๆไปซื้อเครื่องขุดแต่มันไม่ได้ถาวรนะครับถ้าเราอยากได้ถาวรเนี่ยเพื่อนๆต้องมาเล่นทุกวันรักษากำลังขุดให้ได้กี่เกมก็ว่ากันไปนะครับอ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปถอนกันเลยดีกว่านะก็สำหรับตัวของ Dogecoin เดี๋ยวผมไปดูราคา Dogecoin ก่อนนะครับ อ่า Dogecoin นะครับ อ่าตอนนี้ถือว่าราคาดีอยู่นะเราจะเป็นห้า หนึ่งนะครับประมาณห้าร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับก็จริงๆเราไปขายตอนห้าบาทก็ได้นะ เรามันเคยขึ้นไปห้าบาทไหมมีอยู่นะตอนช่วงห้าบาทนะครับตอนนี้คือสามเราถือไว้ก่อนก็ได้นะครับผมเป็นคนที่สะสมตัวของ Dogecoin อยู่แล้วก็เดี๋ยวถอนเข้าไปแนนแล้วก็เก็บไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอากระเป๋าก่อนแล้วกันนะครับจำกระเป๋าไม่ได้ อ่ะโอเคนะครับ withdraw ขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่หกสิบนะครับ อ่าโอเคกด max ไปเลยนะครับกด max แล้วผมจะลบออกไปนะให้มันเหลือนะสองหน่วยนะครับ โอเคตรงนี้ก็คลิกที่ไม่มีคู่นะครับของอะไรที่ไม่มีคู่ก็คืออ่าอันนี้เหรอ <laughs> เออของอะไรไม่มีคู่วะวัวไม่มีคู่ใช่ไหม วัวกับหมีหมีไม่มีคู่โอเค อ่ะโอเคตรงนี้อาจจะมีการยืนยันในอีเมลนะทุกคนนะก็โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันอีเมล ก็เอาโค้ดจากอีเมลที่เราสมัครเว็บนี้เอามาใส่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจำอีเมลไม่ได้นะครับก็ลองนึกดูว่าตัวของ Limercoin เนี่ยเราสมัครผ่านอีเมลตัวไหนนะครับก็ลองเออก็ลองเลื่อนหาดู แต่ผมว่าน่าทุกคนน่าจะแบบ น่าจะได้กันแหละเนาะน่าจะไม่ได้ว่าไม่เออไม่น่าจะลืมตัวของอีเมลกันหรอกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมหาอีเมลมาใส่ก่อนนะครับโอ้ยเครื่องก็จะค้างอะไรขนาดนี้ <laughs> เมลมันหลายตัวนะเออเมลมันหลายตัวทำให้แบบ เออในการที่เราจะไปดูอีเมลนี่คือยากลำบากพอสมควรเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้เราก็จะเอาโค้ดมาใส่กัน โอเคนะครับ confirm ไปเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เราจะถอนเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งห้าหนึ่งจุดสามสาม นะครับ อ่ะโอเคนะ อันนี้ผมจะเหลือตัวของ Limercoin เออ Limer Token อยู่นะครับ สิบเอ็ด ก็คือ สิบเอ็ด ดอลนั่นแหละเพื่อนๆนะครับ อ่ะ จุดสามสามซะหน่อย เกือบ หกร้อย บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เอามาจ่ายนะครับ เอามาจ่ายค่าอะไรดี ค่าไฟก็ไม่ได้ เออ ค่าอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจตัวของเครื่องขุด เอ่อ Deadpool ก็ลอง เอ่อ มาซื้อได้นะครับ เอาเครื่อง เครื่องหมดแล้ว เอาเครื่องหมดแล้ว <laughs> ใช่ไหม อันนี้ผม ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เครื่องหมดยัง โซเอาแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาทำคลิปปุ๊บโซเอาปุ๊บเลย เมื่อกี้เหลือสาม สามทับหนึ่งร้อยก็เหลือ เหลือสามเครื่องใช่ไหม เอาผมซื้อทันได้ไหมเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเลย คลิปนี้ออกไป เพื่อนๆซื้อไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาซื้อเครื่องขุด อ่า อื่นๆได้นะครับ ถ้าเรามาดูมีไหม เออ ในนี้ก็อาจจะซื้อได้นะ แต่ถ้าเราไม่อยากจะซื้อนะครับ เราก็เก็บรอกิจกรรมต่อไปนะ เพราะว่ามันจำกัดในการขายแบบนี้แหละเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตตัวของ Limercoin เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าจำได้นะ ใครที่เป็นแฟนคลับเกมแนวสายปล่อยขุด หรือว่าเกมแนวล่ารางวัลเนี่ย เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า